แต่นี่บังผสมให้หมดแล้ว ผสมให้หมดแล้ว เอาไปใช้ได้เลย เคมี ซึ่งตัวนี้ใช้อยู่อายุการใช้งานอยู่เป็น เป็นเป็นปีอะนะแล้วนี่บังผสมหมดแล้วใช้ดียางตัวเนี้ย แต่ว่า ต้นทุนมัน มันแรงนิดนึงแล้วเราต้องมาผสมให้ได้สูตรมันด้วยนะไม่ได้มันไม่มันไม่มันไม่จับตัวแล้วมันเสียด้วยมันเสียด้วยแต่เราก็ต้องใช้หัวเชื้อ ตัวสำคัญของมันเนี่ย นะแต่ก็ และอีกอย่างก็คือเวลาใช้เวลาใช้เนี่ยเราก็รีบปิดฝาให้อากาศเข้าเพราะมันผสมไปแล้วไงเนี่ยเอาผสมให้อยู่เนี่ยอย่าให้อากาศเข้าแล้วเก็บในอุณหภูมิที่ปกติไม่ต้องไปแช่ตู้ยงตู้เย็นละอุณหภูมิห้องเรานี่แหละแต่อย่าตั้งที่ร้อน แล้วก็อ่า พยายามอย่าให้อากาศเข้า คือพอโดนอากาศแล้วมันจะทำทำปฏิกิริยากับอากาศไงมันก็จะทำให้แข็งตัวเซตตัวแต่ถ้ามันจะเซตงานจริงๆมันก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงมันจะเซตจริงๆนะแต่ว่าช่วงแรกๆมันจะทำงานยาก แล้วคุณประโยชน์ของมันก็คือไปช่วยพวกยางเนี่ยยางสึกยางหมดสภาพเลยเนี่ยพวกนี้จะไปช่วยก่อยางยางมันเซ็ตยางมันทำพอมันเซ็ตตัวแข็งมันก็ยืดหยุ่นเนี่ยมันจะยืดหยุ่นมันจะยืดหยุ่นเห็นไหมแล้วเราก็ไปแต่งสีเติมสีเอาแล้วแต่เราต้องการแล้วแต่เราต้องเน้นขัดกระดาษทรายเนี่ยนะเราต้องเน้นขัดกระดาษทรายเนี่ยนี่คุณภาพพิเศษของยางตัวเนี้ยเนี่ย สำคัญแล้วก็ดีมากนะทุกคนบอกว่าใช้ดีพี่บังหัวคนวง Converse ในยางแตกในช่วยได้ดีมากนะ แต่ต้องดูงานว่างานประเภทไหนนะ แล้วคุณประโยชน์ของมันก็คือไปช่วยพวกยางเนี่ยยางสึกยางหมดสภาพเลยเนี่ยพวกนี้จะไปช่วยก่อยางยางมันเซ็ตยางมันทำพอมันเซ็ตตัวแข็งมันก็ยืดหยุ่นเนี่ยมันจะยืดหยุ่นมันจะยืดหยุ่นเห็นไหมแล้วเราก็ไปแต่งสีเติมสีเอาแล้วแต่เราต้องการแล้วแต่เราต้องเน้นขัดกระดาษทรายเนี่ยนะเราต้องเน้นขัดกระดาษทรายเนี่ยนี่คุณภาพพิเศษของยางตัวเนี้ยเนี่ย สำคัญแล้วก็ดีมากนะทุกคนบอกว่าใช้ดีพี่บังหัวคนวง Converse ในยางแตกในช่วยได้ดีมากนะ แต่ต้องดูงานว่างานประเภทไหนนะ เนี่ยเราก็ดูเนี่ยอย่างพวกนี้เห็นไหมยางมีปัญหาหมดเนี่ยเราก็ใช้ยางตัวนี้แหละ จอดทิ้งไว้เนี่ยพอจอดทิ้งไว้เซ็ตตัวมันเซ็ตตัวเนี่ยมันจะเซ็ตตัวของมันเห็นไหมพอมันเซ็ตตัวเราก็ซ้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ขัดกระดาษทรายแล้วแต่งเราจะใส่สีอะไรก็ได้แล้วก็มันมีชุดสีของมันอีกต่างหากเนี่ยแล้วมันทำให้ยางหนึบหนึบคือ ยางมันต้องก่อด้วยยางไงเนอะปะเพราะพื้นรองเท้ามันต้องยืดหยุ่นไงพอมันยืดหยุ่นมันต้องใช้ยางก่อยางใช่ไหมยางก่อยางยางเก็บยางอย่างงานงานพวกนี้เก็บได้หมดเลยเนี่ยเป็นแผลพวกนี้มันจะเก็บได้หมดเลยเราสามารถทำให้มัน balance ได้และมันก็เข้ากับ งานทรงงานสีกระดาษทรายใช้กระดาษทรายขัดชิ้นงานพอเราขัดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ลงตัวเนี้ย ลงให้ทั่ว อ่าพอลงให้ทั่วเสร็จเราดูกาวเก่าออกเกลี้ยงแล้ว แล้วเราลงตัวนี้เสร็จ เราก็ปล่อยมันแห้งสักหนึ่งนาทีแล้วก็ตามด้วยกาวขาว กาวขาวนี่ก็ เกลี่ยไปทั่วชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือจะเป็นหัวหรือเป็นที่มันแตกก็แล้วแต่ เกลี่ยให้ทั่วแล้วทิ้งไว้ พอทิ้งไว้เสร็จ พอเราใช้กาวขาวเกลี่ยทั่วชิ้นงานและทั่วทั่วชิ้นงานแล้ว เราก็ มาใช้ตัวนี้เลยยาง AB ถ้าเราคิดว่ามันแน่นดีแล้วใช้ยาง AB หยอดทิ้งเลย หยอดเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยปื๊ด แล้วทิ้งไว้เลยคืนหนึ่ง พอคืนหนึ่งเรามาดูเซตตัวว่ามันเซตตัวไหมเพราะมันจะยุบลงไปพอมันยุบแล้วเราไม่พอใจเราอยากอีกเราก็หยอดลงไปอีกรอบหนึ่งปื๊ดแล้วทิ้งไว้ แล้วพอเราคิดเราชัวร์แล้วเราค่อยมา พอเราใช้ยาง AB เสร็จเรียบร้อยแล้วเราว่ามันโอเคแล้วเราขัดกระดาษทรายหน่อยแล้วมาเก็บด้วยสีไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีอะไรแล้วแต่เราก็มาเก็บจะเก็บตรงหัวตรงอะไรก็แล้วแต่เก็บพอเราเก็บเสร็จ เราดู มันยังไม่พอใจมันยังเป็นหลุมอากาศบุ๋มบุ๋มก็ขัดกระดาษทรายแล้วก็ลงสีไปอีกจนเราเก็บไม่มีรอยบุ๋มไม่มีหลุมอากาศแล้วไม่มีแบบเป็นบุ๋มบุ๋มแล้วไม่มีเป็นแผลแล้วเราก็ มาจบด้วยตัวเคลือบเงา เนี่ย แล้วก็ พอเรามาลงด้วยเคลือบเงาเนี่ยเคลือบเงาเราก็ลงสโลไม่ทั่ว แผลที่เราต้องการเสร็จ เราทิ้งไว้สามสิบนาทีหรือวันหนึ่งก็ได้แล้วก็มาลงอีกรอบหนึ่งทีนี้แหละ งานก็จะหนึบติดแน่นทนนะ ส่วนน้ำยาขัดขอบขาวนี่มันไม่เกี่ยวใครอยู่แล้วมันขัดขอบขาวอย่างเดียวก็คือเทลงไปให้ทั่วแล้วก็ใช้แปรงฟันเกลี่ยๆแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีแล้วค่อยใช้ผ้าชุบน้ำมันๆมาเช็ดออกแค่นั้นเองอันนี้ไม่เกี่ยวด้วยใครอันนี้จะเป็นขั้นตอนมันมันเขียนไว้แล้วหนึ่งสองสาม เนี่ย สี่ เนี่ย หนึ่ง สอง ตัวเนี้ย สามสี่ห้า หกเนี่ย นะมันเขียน number ให้แล้ว